สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสองดาวแล้วนะคะ ดาวปกติกับดาว VIP รอบที่ผ่านมานะทุกคน โอ้ยกินยากเหลือเกินนะดาวน่ะ936สลับเฉยใช่ไหมเลือกรูด4มา1นะฮะ27นี่ ดูสิให้19มา16โอ้ยจะเป็นลม เป็นลมได้ไหมเป็นลมก่อนเป็นลม <laughs> เป็นลมเป็นลม มารอบต่อไปกันเลยนะคะ ดาวช่วงนี้ดาวมีไว้เบิ่งอย่างนี้นะช่วงเนี้ย นี่เลยค่ะไปแบบนี้เลยมาเจาะเดี๋ยวให้3ตัวก่อน บายตกใจหมด จะให้0กับ6ก็เกินไปเยอะไปพอแล้ว เจาะไปเลยค่ะเจาะ4 3 2 1นี้ไปเลยเดี๋ยวจะเจาะให้ดู39แล้วก็40 43 47ซื้อ10ก็อย่าลืม07 14 17นะฮะ12อย่าลืม27ว้าว มันเป็นของคู่กันนะทุกคน28 06นะคะเด่น เด่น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  แค่นี้ก็เยอะแล้วนะเอาจริง จะวินแค่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะวินแค่4ตัวนี้ก็ได้นะคะ แยกดาวก็ได้เห็นไหมแยกดาวก็เจาะให้เรียบร้อยแล้วถ้าอย่างแยกดาวก็3กับ4ใช่ไหม3 2 3 6เนี่ย3 2 3 6 3 9 4 0 4 3 4 7ถ้าแยกดาวนะแล้วก็1ก็1 0 1 4 1 7นะ2 2 1 2 5 2 5อยู่ตรงนี้ไง28แค่นี้เองนะคะทุกคนถ้าแยกดาวนะเจาะให้เรียบร้อยแล้ว13สำคัญนะ13นะทุกคน ประมาณนี้เองนะคะทุกคนนะ ไม่รู้ชอบ อยู่ในใจอยู่ในใจอะ ประมาณนี้เนี่ยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ